สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทะเลบางปู โอ้ลมแห้งขนาดวะกล่องสั่นเลย ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ4 โมงแล้วน้ำทะเลกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยว และเขามาเลาะเบิง มาเท่านึงแหละแต่ว่าเวทถ่ายคลิป ก็เลยเขามาถ่ายคลิปนี้ อันนี้ทางเข้าทางออกสะพานยางเขามา พาลงไปเบื้องข้างล่างครับ มันมีสิ่งมีชีวิตอหย่างแน่ เดี๋ยวเราลงไปกันเลย เดี๋ยว เสียงลมตีนะครับเด้อ ปู โอ้น้ำดูขึ้นมาแล้ว วางมานอนเว้นเมื่อกี้ยังไม่เห็นน้ำ บริเวณ เป็นใต้สะพานสภาพใต้สะพาน มันถือน้ำทะเลถือ น้ำถือฝนเนี่ย ก็สิเป็นประมาณนี้ นะจ๊ะ นะครับพี่น้อง ฝั่งล่างผมจะเป็นวัดหงส์ทอง เจดีย์กลางน้ำเนี่ย กล่องซูมบ่เห็นดอกอยู่ไกลหมด ตอนบ่าย 3ไม่เห็นเห็นว่าล่าง ลมเย็นเย็น แม่นลมเย็นดอกลมเย็นแน่ลมร้อนแน่ แรงมาก คลื่นทะเล ลมขนาดวะ ได้ยินบ่เนาะวิดีโอได้ยินเสียง ขึ้นบ่แม่นน้อยๆ ลมแรงอยู่เด้ แล้วขึ้นไปเบิ่งข้างบนอีก นี่ก็ผมขอมานอนเว้นอยู่พักหนึ่งเดี๋ยวสิย่างกลับแล้วต้องสิออกไป รอไป โหลดเลยย่างเล่นน้ำสะพาน ไปนำทางนะครับผม ลมดีขนาดลืมหยังบ่ บ่ลืมหรอก โอเคครับ ข้างหลังเป็นสะพานที่เราลงไปเบิ่งเมื่อกี้นะครับ ส่องหน้า ลมแฮงขนาด เสียงได้ยินบ่น้อ ผมจะย่างไปที่รถแล้วไปเบิ่งทะเลข้างหลัง มานอนเว็นอยู่พักหนึ่ง อันนี้แมคโครเพิ่นมาเฮ็ดคูคันคลื่นทะเล น้ำมันเซาะมาพังหมดแล้ว นี่ แสดงว่าเมื่อก่อนเป็นตึกเป็นอาคารนี่ ถึงทางออกแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ มันถึงทางออกแล้ว เฮาสิไปทำงานต่อ 4 โมงแล้ว 5 6 โมง ทุ่มหนึ่งเข้าบ้าน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย